โลไปตะเลอ เอฟ ซี ลองทายเบิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้อีลาจะพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาภูไทอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เนาะเป็น อี พี ที่น่าจะ สิบเก้าเลยนะอีลาสิมาเว้าเอ่อภาษาภูไทที่เกี่ยวกับ ลำดับญาติคำแรกเลยก็คือคำว่าลุลาเนี่ยเข้าใจป่ะคะลุลานี่แปลว่าเผลอลุ ลุลุลาลุลาณที่นี้นี่แปลว่าลูกคนสุดท้องหรือว่าลูกสาวลาหรือว่าลูกชายลาก็จะเอิ้นว่าลุลานะคะสำเนียงสิประมาณนี้คำแรกคือคำว่าลุลาคำที่สองวันนี้จะเป็นลูกเขยแน่ลูกเขยลูกเขยและทีนี้ก็คือกระไซเข้าเมื่อกันเป็นเคยเป็นสะใภ้แต่ว่าจะออกที่สำเนียงมากกว่า ลูกเขยลูกไพ้นี่จะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้แต่ผู้ไทยจะเอิ้นลุนะคะเป็นลอลิงสระอูจะเอิ้นลุลูกลูกเพอเอิ้นลูกเพอนะเพราะมันเอิ้นลูกสะใภ้เอิ้นลูกเพอลูกเพอลูกเขยเนาะเลยสามคำมาเลยทุกคน วันนี้คำที่สี่พี่นะคะ พี่ก็คือผู้ไทยจะแปลว่าพี่สะใภ้เด้เอิ้นกัน พี่แต่ว่าถ้าเป็นผู้ไทยคำตะกาจะเอิ้นพี ผู้ไทยคำตะกาจะเอิ้นพีได้เป็นแต่ว่าแปลว่าพี่สะใภ้นะทีนี้นะเอิ้นแบบลำดับญาติกันนะคะจะเอิ้นพี ผู้ไทยวลีจะพี่ เอฟ ซี ว่าโอ้เน้นสำเนียงนิดนึงนะคะทุกคน เอฟ ซี คือเริ่มเกาหัว
หัวละอย่างแล้วพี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 อย่าง เอฟ ซี ว่า วันนี้
คำที่ห้านะคะคำว่าโล แน่เข้าใจปะคะโลเคยได้ยินบ่โล โลไปแต่เลอโลจังสีได้เราเคยได้ยิน มีคนมาฮ้องคุณยายว่าโล แล้วกับบอกหัวมันแปลว่าอย่างดอกนะคะตอนแรกจะไปถามคุณยายมาแล้วนะคะ โลนะทีนี้
เอฟ ซี ทายเบิ่งดูว่าสิแปลว่าหยังบ่แม่นว่าซังน้ำหนักจักโลได้บ่แม่น
บ่แม่นจังซานนะคะ โล โลไปตะเลอ เอฟ ซี ลองถ่ายเบิ่งมีคนมาเอิ้นคุณยายว่า โล โลกินข้าวกับเพิงสินะคะ โลนะที่นี้นี่อีลาเสลยแล้วกันโลนี่ก็คืออาสะใภ้เนาะลำดับญาติไว้เอิญก็เอิญอาสะใภ้เอิญว่าโล โลไปตะเลอนะคะบ่ได้เอิญว่าอาสะใภ้ไปไหนจังซี่ได้เอิญว่าโลนะยังอยู่ในเครือญาติอยู่เนาะที่เป็นเอ่อน้องเพอน้องเพอนี่ก็คือน้องสะใภ้ลูกเพอนี่คือลูกไผ่เนาะอันนี้น้องเพอก็คือน้องสะใภ้หลานเพอก็คือหลานสะใภ้จะเน้นที่สำเนียงคำสุดท้ายเป็นคำว่าเพอนะคะ แบบ ลูกเพอลูกเพอ
ลูกเพอว่าซั่นลูกเพอว่าซั่นบ่แม่นนะลูกเพอ
หลานเพอน้องเพอนี่กะเอ่อลูกสะใภ้หลานสะใภ้น้องสะใภ้หลานเขยคือกันนะกะเอ่อกะหลานเขยลูกเขย น้องเขยสำเนียงกะประมาณนี้มันจะเน้นที่คำ ลงท้ายมากกว่านะคะทุกคนคำสุดท้าย เอฟ ซี ถามมาดูก็คืออีลาอีลาเคยเอาไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้คำหนึ่งอีลานี่ก็แปลว่าแทน อันเอิญแทนเด็กผู้หญิงก็คืออีลาผู้ชายก็เป็นบักลาบักคำเด้บักลาบักคำที่มีคำซอยเด้อันถ้าเป็นอันลูกชายสิก็เอิญแบบบักลาบักคำถ้าเป็นผู้ถ้าเป็นแม่หญิงคืออีลาจะเอิญว่าอีลานะคะ เอฟ ซี ถามมาว่าอีลานี่แปลว่าอย่างเนาะก็คือเรียกแทนเด็กผู้หญิงผู้ชายจะเอิญบักลาบักคำเอิญอีลาว่าอีลาคำแพงคำแพงในทีนี้ก็คือแบบฮักแพงเบตาแพงนะคะ ความหมายเดียวๆกันเนาะอีลาคืออีลาคำแพงมาหาอีแม่แน่จังสีนะคะทุกคนประมาณนี้เนาะเป็นเรื่องคำว่าสาวผู้ไทยเรียงลำดับเครือญาตินะคะ โดยที่เรียงโดยตามสไตล์อีลาเองเนาะก็จะเน้นสำเนียงมากกว่านะคะ ลูกเขยหลานน้องเขย หลานเพอน้องเพอลูกเพอนะคะ แล้วก็มีคำว่าโลนี่โลนี้เราบ่ค่อยได้ยินละหลังๆนะคะ โลนี่ก็คืออาสะใภ้นะคะประมาณนี้คลิปนี้เนาะ เอฟ ซี ฮูจักคำเลยแน่กับคอมเมนต์บอกอีลาเนเด้ออยากฮูจักคำมาอย่างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกอีลาคือการสำหรับคลิปนี้อีลาขอตัวกันเด้อฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจสีนนสาวผู้ไทยเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อบ๊ายบาย